ครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับว่าพื้นที่จะเป็นยังไงนะครับว่าโอ้แต่วิวสวยมากเลยนะ ฮะ แถวสุรินทร์อ่ะ ทางลงนี่สุดยอดเหมือนกันนะ ตอนนี้รู้สึกอุ้ยเชี่ย <laughs> เกือบได้เรื่องแล้วทุกคนลื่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 นไม่ได้แพนกล้องมาหาตัวเองเสียดายจังเลยไหนอ๋อสีขาวๆนู่นเหรอ ลงไปดูกันดีกว่าต้องใช้อะไรบ้างสถานที่ทุลักทุเลมากนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับงานนี้หินครับหินทั้งนั้นเลย เอามากี่คน จะไม่ช่วยยกหินเลย คนเดียวก็พอแล้ว นี่ทุกคนบรรยากาศครับพื้นที่ อ๋อเขามีตกปลาด้วย
ว่า100 คน ไม่เอามา
เอา100 คนเลยเหรอ มาช่วยยกหินใช่ไหม ไหน คือยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
ผมมานั่ง
เรา อ๋อเรานั่งอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะไหลลงไปยังไง เอาเรื่อง โอ้โหมาปีขึ้นอะไรตอนนี้ นี่นะครับ โอ้โห นี่แหละอุปสรรค อุปสรรคคือคลื่นนี่แหละ เนี่ย ปกติไอ้วันนั้นคลื่นแรงเท่านี้ไหม คลื่นเงียบกว่านี้ใช่ไหมงานทีนี้แล้วทุกคนตรงนี้นะ หินทั้งนั้นเลย มีทั้งหินมีทั้งเพียง วันนี้ต้องมีแผลกันบ้างแล้วสันนิษฐานว่ามันตกลงตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่ จะลงดำนะเดี๋ยวผมจะบินโดรนบินสำรวจดูความสวยของพื้นที่ด้วย นี่เป็นที่ตกปลานะครับ แล้วก็เป็นที่ถ่ายรูป ทุกคนก็ เราบินโดรนดูแล้วพื้นที่เดี๋ยวจะเอากล้อง360องศามุดลงไปในน้ำแล้วก็ดูว่าโทรศัพท์มันจะอยู่ตรงไหน กลับบ้านเองนะ โอเค
เอาแล้ว โอ้โหเหี้ยรอบเบ็ด
รอบตกปลา
เสียวแล้ว
หมดแล้ว กลัวไอ้เหี้ย อันตรายนะน้ำกัดเขา
น้ำตีอัด หลังกระแทกเลย ล้างน้ำจืดก่อนอันดับแรกขอเคส
เย้ สัตว์ บอกแล้วว่าเจอแล้วสถานการณ์อย่างนั้นเดินออก เดี๋ยวจัด ของเท
ส่งให้เมียด้วย
อะไรนะ
เมียดูด้วย
อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้
เหยื่อติดตรงนี้พี่กลับไป เหยื่ออะไร เหยื่อตกปลา ไม่โยนหรืออะไร เป็นนาวครับตัวยาว กิ๊กเหรอ ๆเป็นดำปักดำ ปักเหรอ ใช่ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆลงแล้ว
ครับผม EP นี้ก็สำเร็จแล้ว เจอกัน EP หน้าไปแล้วทุกคนนี่บรรยากาศนะ สวัสดีครับ